สมบัติพ่อแม่พี่ฮุบไว้หมดเลยทำยังไงดี คำถามจากทางบ้านคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมว่าน่าจะเป็นกรณีที่พ่อแม่เนี่ยซื้อที่ดินใส่ชื่อพี่ไป เพราะคนจีนหรือคนเก่าคนแก่มันมีเรื่องก็คือขี้เกียจเดินทางไว้ใจใส่ชื่อลูกคนโตไปแล้วเดี๋ยวไปดูแลแบ่งกันกับพี่น้องนะ แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ทำพินัยกรรม ถึงเวลาลูกไม่แบ่ง ลูกคนอื่นก็ไม่กล้าฟ้องโดนรังแกรายนี้ครับกำลังบอกว่าจะพึ่งกฎหมายหรือจะพึ่งศาลเตี้ยกันดูนะครับ ลองดูสิครับเห็นไหมจากการที่ไม่ทำพินัยกรรมสร้างรักสามัคคีเนี่ยมันกลายเป็นชนวนของการฟ้องร้องเพราะทรัพย์สินของพ่อแม่ เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาอยู่ผมแนะนำพ่อแม่ควรต้องทำพินัยกรรมนะแต่อย่าทำแบบถูกกฎหมายอย่างเดียวนะเพราะถูกกฎหมายก็ฟ้องร้องกันอยู่ดีเพราะมันมีช่องโหว่เต็มไปหมดเลยแนะนำครับใครสนใจพิมพ์สนใจมีสัมมนาฟรีเกี่ยวกับการทำพินัยกรรมสร้างรักสามัคคีผมว่าน่าจะช่วยให้ครอบครัวสงบสุขไม่มีการฟ้องร้องกันได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวแล้วพบกันในงานสัมมนาครับ
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรี ในสัมมนาออนไลน์ พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ หรือกดตามลูกศรนี้ได้เลย